สวัสดีครับ ในกรณีที่รถ isuzu ปี 2005 ถึง 2007 นะครับ เป็นตัว common rail นะครับ ในลักษณะที่น้ำมันหมดแล้วมาเติมนะครับ เติมแล้วมันไม่ติดนะครับ มันมีวิธีทำนะครับ มันจะไม่เหมือนไอตัวที่เป็นปั๊มมือนะครับ อันนี้เป็นปั๊มติ๊กนะครับ ต้องใช้ปั๊มไฟฟ้านะครับ มาดูวิธีที่ จะทำก็คือ บิดกุญแจนะครับ มาที่ on นะครับ ประมาณ 10 วินาทีนะครับ แล้วก็ปิด แล้วก็นับ1ถึง2แล้วก็เปิดนะครับ แล้วก็ปิด แล้วก็เปิด ทำไปเรื่อยๆสัก10ครั้งนะครับ เอาลองดูครับ เดี๋ยวจะถอดสายตัวนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยว จะถอดสายตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเพิ่มแสงก่อน ถอดสายน้ำมัน ตัวนี้นะครับเปิดสวิตช์ครับ โอเค ปิด เปิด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  ปิด โอเค น้ำมันไหลแล้วนะครับ ทีนี้เราก็สวม สายยางเลยนะครับ พอแล้วนะครับ เดี๋ยวนะครับ สายยางสายน้ำมันส่งดีเซลตัวนี้ครับ ใส่ให้แน่นเลยนะครับ
ถอด กุญแจ
ใส่ให้แน่นเลยแล้วทีนี้เรามาสตาร์ทดูอ่ะ ลองสตาร์ทดูครับ บิดกุญแจแช่ไว้ก่อน แล้วไปเลย พอเบียดไปเรื่อย พอไป ต้องเล่นของ ได้เอาตั้งแต่ที่แรกไหมคลิป อันนี้เราพอไล่น้ำมันนะครับ ไล่น้ำมันให้มันวิ่งทุกหัวฉีดเลยนะครับ วิ่งเสร็จปุ๊บ พอออกท่อปุ๊บไล่อากาศให้หมดก็คือจบสตาร์ทได้เลย ขอบคุณครับ จำเอาไปใช้นะครับโอเคครับ